สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรกันบ้างคะ
พี่ชื่อพิกิตครับก็เป็นศิษย์เก่ารุ่น57นะครับของสาขาธุรกิจภัตตาคารนะครับ
ส่วนพี่
ค่ะ ชื่ออุ้มนะคะรุ่น 57 เหมือนกันค่ะ ก็คืออยู่ในเรียน Restaurant Business เหมือนกันค่ะ
บรรยากาศในตอนเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็บรรยากาศในตอนเรียนก็สนุกสนุกสนานค่ะ แล้วก็อาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะสอนโอเคนะคะ แล้วก็ให้เราได้ทดลองเรียนรู้นะคะในห้องเรียนด้วยนะคะ ก็โอเคค่ะ สนุกดี
แล้วตอนนั้นในช่วงที่ฝึกงานนี่มันเป็นยังไงบ้างคะในตอนที่ยังไม่มีโควิด
ตอนที่ยังไม่มีโควิดก็คือยังไม่ได้มีการเรียนออนไลน์อะไรแบบนี้เนาะก็คือตอนที่ฝึกงานเนี่ยของอุ้มเนี่ยก็คือฝึกที่การบินไทยนะคะ ที่ครัวการบินไทยเนาะก็ ตอนนั้นเนี่ยเราได้ไปฝึกงานในแต่ละแผนกนะคะคือในนั้นเนี่ยเขาจะให้ rotate เนาะเราจะได้ไปอยู่เนี่ยเกือบจะทุกแผนกในครัวการบินไทยเลยนะคะโดย rotate เนี่ยที่ละประมาณแผนกละประมาณ3เดือนนะคะแล้วเราก็ฝึกงานไปเรื่อยๆนะคะแต่ละแผนกนะคะเราก็จะได้เรียนรู้นะคะ เรื่องในเรื่องของโน้ตฮาวของแต่ละแผนกว่าเขาเนี่ยจะต้องใช้ skill อะไรบ้างนะคะแล้วก็ ตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำงานขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะ
อืมแล้วพี่กิตล่ะคะ
แล้วก็พี่กิต
อย่างพี่ฝึกสองรอบนะครับรอบแรกเนี่ยพี่ฝึกที่ โรงแรมบันยันทรีนะครับในบนเรือนะครับตอนนั้นมันเป็นเรืออัปสราเนาะก็เป็น full service นะครับ แล้วรอบที่สองเนี่ยพี่ฝึกที่เรเนซองส์นะครับโรงแรมเรเนซองส์นะครับในเครือ JW Marriott นะครับอยู่ตรงราชประสงค์ก็ฝึกในตำแหน่งครัวเบเกอรี่นะครับก็ เอาจริงๆก็คือได้จากประสบการณ์จากการฝึกงานเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอย่างบัญญัติเนี่ยพี่ฝึกอยู่ในแผนก FB หรือว่าเสิร์ฟนะครับอย่าง พี่ก็จะรู้หน้าบ้านการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเวลาเจอแขกอะไรเงี้ยครับแล้วหลังบ้านเนี่ยก็มาฝึกตอนที่ เรเนซองส์เนาะก็คือฝึกอยู่ครัวเบเกอรี่นะครับก็ได้เรียนรู้ในแบบการทำขนมต่างๆเพราะว่าในวิชาเรียนที่เราเรียนที่เนี่ยครับมันก็มีวิชาเบเกอรี่อยู่แล้วด้วยครับใช่จากแล้วพี่ก็ได้เหมือนได้ความรู้จากที่เนี่ยไปเหมือนไป
อื ม
adapt ใช้ตอนฝึกงานด้วยครับ
อืมตอนไปฝึกงานนี่ต้องปรับตัวอะไรเยอะไหมคะ ในช่วงนั้น
ก็ในตอนที่เราเริ่มไปฝึกงานใช่ไหมคะคืออยากจะบอกว่าก่อนที่เราไปฝึกงานเนาะเราก็เป็นนักศึกษานะคะซึ่งเราก็อาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ในการ ทำงานมากขนาดนั้นเนาะ skill ที่เราอาจจะต้องฝึกเพื่อที่จะเอาไป adapt ใช้ในการทำงานเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของภาษานะคะ ภาษาอังกฤษนะคะหรือว่าณปัจจุบันเนี่ยที่เราเรียนเป็นภาษาอังกฤษกันอยู่เนาะก็คือจะเป็นตัวช่วยสำคัญนะคะในการเอาไปฝึกงานหรือแม้แต่ในการทำงานจริงๆนะคะ แล้วก็2ก็คือในเรื่องของการ communicate นะคะนอกจากเรื่องภาษาแล้วเนี่ยการสื่อสารนะคะในการทำงานเนี่ยก็เป็นอีก skill หนึ่งที่สำหรับที่พี่มองว่ามีความสำคัญนะคะที่จะทำให้การ communicate เนี่ยเขาเรียกว่า communicate ได้ดีมันก็จะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่ามีแบบเหมือนข้อดีที่มากกว่าที่มากขึ้นเนี่ยเพื่อที่จะเอาไป adapt ใช้ในการทำงานได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
การในการปรับตัวของพี่อ่ะพี่รู้สึกว่าตอนที่พี่คือชีวิตนักศึกษากับชีวิตการทำงานนะครับมันไม่เหมือนกันตรงที่นักศึกษาคือจะถามว่ามันเรียนหนักไหมมันก็เรียนหนักแต่ว่าทำงานนะครับมันทำงานกับคนเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราควรจะต้องปรับตัวคือความอดทนที่เราจะต้องอดทนมากขึ้นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับแล้วก็ การมี service mind ซึ่งจริงๆแล้วที่เนี่ยก็คือสอนไปที่วิทยาลัยของเราอะครับก็คือสอนไปอยู่แล้ว ในระดับหนึ่งแล้วก็เราก็ไปปรับใช้นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของ service mind นะครับก็คือแบบต้องบริการแขกหรือลูกค้าเรายังไงอะไรเงี้ยนะครับให้เขาประทับใจมากที่สุดซึ่งโรงแรมที่พี่ฝึกอะครับมันก็5ดาวเนาะเพราะฉะนั้นคือในเรื่องของ service อะครับมันก็ค่อนข้างที่จะต้องแบบเป๊ะนิดนึงอะครับ
อืมกับพี่เกดค่ะไปฝึกงานในช่วงปีไหนคะ
อย่างของพี่นะคะตอนที่เราฝึกงานเนาะก็คือตอนนั้นเนี่ยเราของพี่อุ้มเนี่ยก็คือฝึกตอนปี2ถ้าอุ้มจำไม่ผิดนะคะแล้วก็ฝึกที่การบินไทยเนี่ยปกติด้วยหลักสูตรเนี่ยมันจะต้องฝึกทั้งหมด4ปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝึกกันจนจบเลยนะคะ
ของพี่อะครับคือที่ต้องบอกว่าฝึกอย่างของอุ้มอะคือฝึกทั้งหมด4ปีอย่างของพี่อะครับพี่ฝึกทั้งหมด2รอบนะครับแต่อาจจะไม่ถึง4ปีรอบแรกเนี่ยพี่จำเรื่องเวลาไม่ได้แน่นอนนะครับก็ประมาณ2-3เดือนแต่คือมันเป็น3เดือนที่ค่อนข้างหนักเหมือนกันตรงที่เราเรียน3วันแล้วเราต้องไปฝึกงานอีก3วัน
อืม
เท่ากับเราจะมีเวลาพักแค่วันเดียวถูกไหมครับ
ก็
แล้วก็ฝึกรอบที่2เนี่ยอันนี้คือไปเต็มตัวเลยก็คือฝึกทั้งหมด5เดือน น่าจะ5เดือนกว่าๆก็คือ pre intern แล้วก็ intern
เรียนไปด้วยฝึกงานไปด้วยมันคือยังไงเหรอ
ค่ะก็ตอนนั้นนะคะอย่างของครัวการบินไทยเนี่ยคือเราจะเรียนที่มหาวิทยาลัยทั้งหมด3วันเนาะอีก3วันเนี่ยเราก็จะไปคุยกับที่ครัวการบินไทยว่าเขาจะให้เราเนี่ยเข้าไปทำงานเนี่ยวันไหนบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเรียน2วันแล้วก็ไปฝึกงานที่ครัวการบินไทย3วันอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนฝึกงาน3วันเรียน3วันก็คือเราก็ต้องแบ่งเวลาแหละ
ใช่ต้องแบ่งเวลานะ
ใช่แบ่งเวลาให้ดีใช่ครับ
แล้วตอนไปฝึกเราเป็นคนขอไปฝึกหรือว่าทางโรงแรมอะเรียกตัวกับโคกับมอหรือยังไงคะ
เหมือนตอนนั้นถ้าเป็นครัวการบินไทยเนี่ยทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเขามีเรื่องของการทำ MOU ระหว่างมหาวิทยาลัยแล้วก็ครัวการบินไทยอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นคน offer ให้กับทางนักศึกษานะคะ แล้วโรงแรมเนี่ยก็น่าจะเป็นเหมือนกันในการฝึกรอบแรก
ใช่เหมือนกัน ใช่ครับในการฝึกรอบแรกเนี่ยคือเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับการบินไทยคืออาจารย์นะครับมี connection อยู่แล้วซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีแล้วก็เปิดประสบการณ์ให้เรามากๆเลยแล้วก็แบบอยากจะแบบขอบคุณด้วยที่มหาวิทยาลัยอะครับก็คือแบบ เหมือนทำ MOU ไว้อะแล้วเราก็ได้มีประสบการณ์ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยในตอนที่แบบเข้ามาตอนเรียนตอนแรกๆเลยอะครับ
ใช่ ใช่ ตรงเนี้ยมันค่อนข้างสำคัญเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างอุ้มเนี่ยไม่แน่ใจว่าที่อื่นเนี่ยเขาจะมีการทำ MOU แบบนี้ไหม แต่ว่าเท่าณปัจจุบันที่เคยได้ยินมาเนี่ยก็คือไม่ค่อยมีมหาวิทยาลัยไหนที่ทำ MOU กับบริษัทจริงๆเพื่อให้เราได้ไปฝึกงานหรือว่าได้ไปทดลองทำงานจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีประสบการณ์นะคะในการทำงานเนี่ยจริงๆมากขึ้นนะคะก็จะเป็นข้อดีของเราอีกอย่างหนึ่งกันก็ที่มหาวิทยาลัยเนี้ย ดีมากๆที่provide ตัว MOU เนี่ยให้นักศึกษาอันนี้พี่บอกเลยนะคะ
คือการสัมภาษณ์ของการฝึกงานนี่ยากไหมครับ
ค่ะ ก็ถ้าเป็นครัวการบินไทยสำหรับพี่ตอนนั้นเนาะมันอาจจะผ่านมานานละประมาณแบบ7-8 ปีนะคะก็สำหรับพี่พี่มองว่าไม่ยากนะคะการสัมภาษณ์ก็จะเป็นการสัมภาษณ์ง่ายๆเช่นว่าทำไมถึงอยากมาทำที่นี่นะคะแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยเรียนรู้เรื่องอะไรมาบ้างนะคะแล้วก็อยากจะเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างประมาณนี้ค่ะ
ของพี่ก็การสัมภาษณ์ใช่ไหมครับไม่ได้ยากเหมือนกันแต่ว่าของพี่อ่ะในมันเป็นสายโรงแรมเนาะเพราะฉะนั้นเราเหมือนเราต้องสัมภาษณ์กับหัวหน้าแผนกเราด้วยแล้วก็สัมภาษณ์กับ HR ด้วยอะไรเงี้ยครับก็คือเหมือนสองรอบใช่ไหมครับถามว่าคำถามอะครับคือก็เป็นปกติเขา ส่วนใหญ่จะตื่นเต้นเองมากกว่าคำถามมันไม่ได้ยากนะครับก็เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าสมมติว่าแบบเฮ้ยเราต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้แค่นั้นเองว่าเราจะตอบคำถามเขายังไงส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นคำถามแบบเฮ้ย คุณอยากจบไปแล้วอยากทำอะไรอะไรเงี้ยครับ
อืม
คือถ้าสมมติว่ามันตรงกับที่เราจะสมัครอะครับเขารับเราอยู่แล้วแหละ
อยากจะถามตอนที่พี่ฝึกงานเนี่ยครับเวลาเจอรับมือกับลูกค้าที่รับมือยังไงอะไร
อ่าโอเคโอ้ยคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีแล้วก็เป็นคำที่ยาก <laughs> สำหรับเราเหมือนกันเนาะเพราะว่าอย่างแรกเลยคือ ในการทำงานอะค่ะด้วยการทำงานตอนแรกเนี่ยเราอาจจะยังไม่รู้ว่าเราจะรับมือกับลูกค้าหรือว่ารับมือกับสถานการณ์ยากๆในที่ทำงานยังไงนะคะแต่ว่าเมื่อเราทำงานไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราจะได้เรียนรู้ skill บางอย่าง หรือว่าเราจะมีความอดทนที่เพิ่มมากขึ้นนะคะที่เรามันจะช่วยสอนให้เราเนี่ยสามารถรับมือกับสถานการณ์ยากๆในที่ทำงานได้นะคะ โดยที่บางครั้งเนี่ยเพื่อนร่วมงานของเราก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะช่วยนะคะทำให้เราเนี่ยผ่านสถานการณ์ยากๆตรงนั้นนะคะไปได้นะคะอาจจะต้องถามคนที่มีประสบการณ์ว่าเฮ้ย คนนี้เขาเจอเหตุการณ์แบบนี้เราจะผ่านมันไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องถามเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่มีประสบการณ์เยอะๆในที่ทำงานอะไรก็จะช่วยได้ระดับหนึ่ง
เหมือนกันเลยนะครับก็เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับอยู่ที่การปรับตัวของเราถ้าเราปรับได้เยอะ
ใช
เราก็อยู่รอดถูกไหมครับแต่ถ้าเราสมมติว่าเราไม่ปรับเลยอย่างเงี้ยเราก็อาจจะอยู่ยากซึ่งมันอยู่ที่ตัวเราด้วยแหละนะครับว่าเราจะแบบปรับตัวได้มากน้อยขนาดไหน
่ อืม ใช่
สุดท้ายนี้ก็อยากให้พวกพี่ๆแนะนำอะไรเกี่ยวกับน้องที่กำลังชมอยู่ตอนนี้
ค่ะก็สำหรับอุ้มเองนะคะก็อยากจะให้น้องๆนะคะที่เรียนอยู่ตอนนี้นะคะซึ่งอุ้มเข้าใจว่าด้วยสถานการณ์โควิด -19 situation เนาะมันอาจจะทำให้การเรียนออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราเนี่ยได้ไปทดลองหรือทำอะไรอะค่ะนอกห้องเรียนเนาะแต่หลังจากที่สถานการณ์ดีขึ้นนะคะก็อยากจะฝากให้น้องๆอะค่ะ อยากจะให้ลองไปทดลองอะไรหรือว่าไปลองทำงานนะคะข้างนอกดูนะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้รับประสบการณ์ในการทำงานจริงๆเนี่ยกลับมาซึ่งมันจะช่วยนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวนะคะในการทำงานจริงๆต่อไปในอนาคตได้ค่ะ
ส่วนพี่พีล่ะคะ
ก็ถ้าในเรื่องที่อยากจะฝากใช่ไหมครับก็เอาจริงๆแล้วหลายๆคนก็คงน้องๆหลายๆคนก็คงน่าจะกังวลในเรื่องของนั่นแหละ สถานการณ์โควิดเนาะด้วยที่ข่าวก็มีว่าแบบเฮ้ยร้านอาหารปิดตัวเยอะโรงแรม
ใช่
retire พนักงานหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เอาจริงๆแล้วธุรกิจพวกเกี่ยวกับอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องกลับมาอยู่ดีเพราะว่า
อาหาร
เหมือนโควิดอะครับเรื่องตอนนี้เริ่มมีวัคซีนเริ่มมีอะไรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เริ่มเบาลงเริ่มเปิดประเทศอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นยังไงอะครับธุรกิจพวกนี้มันกลับมาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆอะครับไม่ต้องกลัวเลยว่าแบบเฮ้ยเรียนจบจากแบบสาขานี้หนูจะทำงานอะไรได้ดูอย่างพี่สองคนนะครับพี่ก็จบธุรกิจภัตตาคารนะครับแต่ว่าสามารถเอาความรู้ที่ได้จากที่เนี่ยครับไป adapt ใช้ในสายงานที่ตัวเองทำอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ยครับก็อยากจะฝากตรงนี้ไว้ว่าแบบ ไม่ต้องกลัวเลยว่าน้องจบจากสาขานี้ไปจะแบบเฮ้ยไม่มีงานทำหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่มีงานทำใช่ มั่นใจมากว่าจบที่นี่แล้วมีงานทำแน่นอน
ใช่
ค่ะพวกเราก็ขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มาเรียนกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย